จะเป็นอย่างไรเมื่อถ้ามีปีศาจจากนรกมาที่โลกมนุษย์แล้วเข็นฆ่าคน โดยที่ลัทธิลัทธิหนึ่งที่ชื่อว่าสัจธรรมใหม่ เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั้น เกิดจากที่พระเจ้ากำลังส่งสารอะไรบางอย่างมายังบนโลก และยังเชื่ออีกว่าพระเจ้าไม่เห็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นบนโลก พระเจ้ามองว่าคนที่ทำผิดไม่ได้รับผิดอย่างที่ควร กฎหมายที่มนุษย์สร้างขึ้นมีช่องโหว่ พระเจ้าจึงขอลงทัณฑ์คนที่เป็นคนบาปเอง และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เรื่องเหนือธรรมชาตินี้จะจบลงเช่นไร คุณต้องลองไปดู Hellbound ทัณฑ์นรก ซีรีส์แนวระทึกขวัญ ดราม่า แฟนตาซี ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเหนือธรรมชาติ ที่มีทั้งปีศาจ มีทั้งลัทธิ ความเชื่อ ความงมงาย ที่ผสมผสานออกมาได้อย่างลงตัว ทั้งยังมีความหดหู่และเลือดสาด สิบแปด บวกกันไปเลย ก็ถ้าใครไม่ชอบแนวเลือดสาด เรื่องนี้ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ และหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่เราเนี่ยรอคอยตั้งแต่เขาปล่อย teaser มาตัวแรก คือมันเรื่องอะไรเนี่ยมันแปลกจัง คือตัว teaser ตัวแรกอะเราก็ยังเดาไม่ออกนะว่าหนังเนี่ยมันจะออกมาแนวลัทธิขนาดนี้ ความเชื่อขนาดนี้ ซึ่งพอเราได้ดูแล้วเนี่ยหนังเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆก็คือ หนึ่งถึงสาม ตอนแรกเนี่ยจะเป็นการเกริ่นนำเพื่อให้เราเนี่ยเชื่อเรื่องความยุติธรรมของโลกมนุษย์นั้นไม่มีอยู่จริง การปูเนื้อเรื่องของหัวหน้าลัทธิว่าเขานั้นเนี่ยได้ไปเจอกับยมทูตครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่ ทำไมถึงต้องมาเป็นหัวหน้าลัทธิอะไรประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเมื่อทุกคนในประเทศนี้เนี่ยเชื่อแล้วว่าปีศาจนรกนั้นเนี่ยมันลงทัณฑ์คนที่ทำบาปจริงๆเนี่ยตอนที่สี่ถึงตอนที่หกเนี่ยก็จะเป็นการพาเราเนี่ยไปดูลัทธิที่คนทั้งครึ่งประเทศเนี่ยเชื่อเรื่องพระเจ้าจะมาฆ่าคนบาป ซึ่งรวมๆเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยเราว่ามันดูได้แบบเรื่อยๆนะ ไม่ได้น่าติดตามขนาดนั้น เราเนี่ยค่อนข้างแอบผิดหวังในช่วง สี่ถึงหก ตอนหลังนะ เรารู้สึกว่ามันขาดสีสันไป มันดูไม่ค่อยมีอะไรมากสักเท่าไหร่ บางจุดเนี่ยยังมีแบบไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้าง แต่ก็พอถูๆไถๆมองข้ามมันไปได้ แต่ส่วนที่หนังทำออกมาได้ดีนั่นก็คือการเสียดสีสังคม ทั้งกฎหมาย ทั้งคน ทั้งความเชื่อ การเห็นผิดเป็นถูก การเคารพ โดยที่ไม่มองหลักเหตุผล ออกมาได้ใกล้เคียงกับประเทศแถวนี้อยู่พอสมควร คือดูไปแล้วเนี่ยมันก็แบบเออว่ะ ใช่ว่ะ เรารู้สึกว่ามันดูง่ายนะ มันไม่ได้ดูยากขนาดนั้น ซึ่งพอเราดูเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีอารมณ์คล้ายๆเราดู Death Note ผสมกับ Save Me กับดักลัทธิคลั่งเลย คือตัวซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเน้นให้เราเนี่ยเห็นถึงด้านมืดของพวกลัทธิพวกนี้ ที่มันเนี่ยมากกว่าคำว่าความเชื่อ กลายเป็นคำว่างมงาย ซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่เคยดู Save Me กับดักลัทธิคลั่งเนี่ยก็สามารถกดปุ่มไอขวามือได้เลยนะ เราเนี่ยได้ทำคลิปแนะนำไว้แล้ว ใครเนี่ยที่ชอบดูแนวลัทธิอยากดูความงมงายเกี่ยวกับลัทธิ ความบ้าคลั่งของลัทธิเนี่ย เรื่องนี้ก็จะพาให้คุณได้ไปดูเหมือนกัน งั้นเรากลับมาที่ซีรีส์เรื่องนี้กันก่อน รวมๆเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดูง่ายนะไม่ซับซ้อนนะ ซี จี เนี่ยเราว่ามันดูได้เลย คือยิ่งดูไปเนี่ยซีรีส์เกาหลีเขาก็ยิ่งพัฒนาในหลายๆด้านให้มีความแตกต่างมากขึ้น นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่จะให้คุณเนี่ยได้อรรถรสในการดูซีรีส์เกาหลีในอีกแบบหนึ่ง และก็ต้องบอกเลยว่าซีรีส์ยังมีความคาดไม่ถึงที่รอคุณอยู่ ใครเนี่ยที่ไม่รู้จะดูอะไรในช่วงนี้ เรื่องนี้เนี่ยคุณต้องลองไปจัดซะหน่อยแล้ว เพราะตอนที่เราเนี่ยกำลังอัดคลิปอยู่นี้นั้นเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งของ Netflix ไปแล้วนะ ก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดูแบบเปิดเผยเนื้อหาบางส่วน ใครเนี่ยที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้ปิดคลิปนี้กันไปก่อนนะ ไปดูกันมาก่อนแล้วค่อยมาฟังต่อกัน งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ในตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยจะได้เห็นชายคนหนึ่งที่นั่งร้านกาแฟ และโดนปีศาจไล่ล่าทำให้เขานั้นตาย ซึ่งในเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ดังมาก ผู้คนเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจ และก่อนเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกมากมาย ที่คนตายเนี่ยมีลักษณะแบบนี้ ทุกคนก่อนหน้าที่ตายนั้นเนี่ยก็จะดูเป็นลักษณะเหมือนเป็นคนบาปเป็นอาชญากรอะไรอย่างนี้ นั่นทำให้ผู้นำลัทธิเนี่ยก็จับโยงนั่นโยงนี่มาเป็นรวมๆว่าคนที่ตายนั้นเนี่ยเป็นเพราะการทำบาป นั่นทำให้พระเจ้าเนี่ยลงทัณฑ์ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้เราเราคนดูอย่างเราเนี่ยก็จะเริ่มคล้อยตามแล้วว่า ปีศาจพวกนี้เนี่ยคือคำสั่งจากพระเจ้า บวกกับหญิงที่มีลูกสอง เธอนั้นเนี่ยก็ได้สารจากพระเจ้าว่าอีกไม่กี่วันเธอจะตาย ซีรีส์เนี่ยก็เหมือนพยายามหลอกให้เราเนี่ยสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอก็อาจจะมีบาปเหมือนกัน ซึ่งพอผู้หญิงคนนี้ตาย นั่นก็ทำให้ทั้งประเทศเชื่อเราว่ามีปีศาจอยู่จริง เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เหมือนมีบาปที่ปิดไว้ นั่นทำให้ทุกคนในประเทศเชื่อสนิทใจว่า คนที่ตายเนี่ยเกิดจากการทำบาปที่ตัวเองทำไว้ แต่การที่ทุกคนในประเทศนี้เชื่อ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เพราะเป็นหัวหน้าลัทธิที่จับโยงมารวมกันทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่ามันคือบาปนั่นเอง แต่พอตอนที่สามนั้นเนี่ยซีรีส์ก็ได้เฉลยว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยตัวหัวหน้าลัทธิก็ได้รับสารเหมือนกัน และได้รับมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วด้วย ลองคิดดูนะถ้าเกิดคุณรู้ว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าคุณจะตายเนี่ย โอ้โห ความรู้สึกอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันอาจจะพาเรามาถึงจุดๆนี้ได้ และนั่นมันก็ทำให้หัวหน้าลัทธิเนี่ยเขาสะสมความปวดหัวความกดดันความทรมานของตัวเองตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีเขาไว้ จนมาถึงตอนเนี้ยเขาก็ทำสำเร็จแล้ว ซึ่งก่อนเขาตายนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ได้ทำบาปแต่อย่างใด เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องตาย บอกเลยว่าอีจังหวะที่มันพูดเนี่ยเราก็แอบตกใจแล้วนะว่าเอ้าอีชิบหาย มึงไม่ได้ทำบาปแล้วทำไมมึงโยงเรื่องทำบาปวะ เออแต่ในใจก็ยังแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยว่า หรือว่ามันจะโกหกวะ แต่คือจังหวะสุดท้ายของชีวิตคนเรามันก็ต้องพูดความจริงหมด และคือประเด็นเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มลัทธิอีกลัทธิหนึ่งที่ชื่อว่าหัวลูกศรที่เป็นแก๊งที่คอยทุบตีทำร้ายคนที่เห็นต่างซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเลยและตอนที่เป็นประเทศแบบใหม่ที่มีลัทธิเข้ามาควบคุมเนี่ยกลุ่มคนกลุ่มพวกนี้แหละก็มาทำร้ายคนที่เห็นต่างตำรวจก็ไม่ทำอะไรไม่มีใครทำอะไรเลยอ่ะซึ่งมันโคตรจะขัดกับสิ่งที่มันพูดเลยว่ามันต้องการความยุติธรรมแต่คือสิ่งที่มึงทำมันไม่มีความยุติธรรมเลยอ่ะมันค่อนข้างย้อนแย้งอ่ะเออจนตอนที่สี่ตัวซีรีส์ก็เปิดประเด็นเรื่องทารกที่โดนพระเจ้าลงทัณฑ์ซึ่งตรงนี้แหละเรามองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหล่าคนดูอย่างเราเนี่ยตอนแรกที่เชื่อว่ามันเป็นการสุ่ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเชื่อทั้งใจเลยว่ามันเป็นการสุ่มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพราะเด็กทารกเนี่ยมันเหมือนเป็นผ้าขาวเด็กเนี่ยไม่สามารถทำบาปได้และนี่ก็เป็นจุดที่เราคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะนำไปเล่นซีซั่นสองต่อว่าเด็กคนนี้นั้นน่ะรอดมาได้ยังไงอะไรคือตัวแปรที่ทำให้เขารอดและอาจจะไปถึงว่านี่อาจจะเป็นกรณีศึกษาที่ทำให้โลกเนี่ยเจอทางออกก็เป็นได้ เราว่าในซีซั่นสองเนี่ยอำนาจของกลุ่มเหล่านี้ก็อาจจะลดลงนะเพราะคนก็เริ่มหมดศรัทธาแต่ถ้ายังแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมเนี่ยเราเนี่ยก็คิดว่าอาจจะต้องเอาคุณตำรวจที่รู้ความลับของหัวหน้าลัทธิเนี่ยออกมาเปิดโปงตัวละครตัวละครเนี่ยยังมีความลับซ่อนอยู่นะเพราะนี่คือพยานปากสำคัญที่อาจจะทำให้โลกกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้ง และก็ในตอนที่ใกล้จะจบแล้วเนี่ยซีรีส์ก็ทิ้งปมไว้ใหญ่มากเลยนั่นก็คือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนั้นที่ตายไปแล้วเนี่ยก็ฟื้นคืนกลับมาเป็นคนปกติตรงนี้น่าสนใจมากว่าเธอหายไปไหนกันไปอยู่ในโลกหลังความตายหรือไม่แล้วประเด็นจะมีแค่เธอคนเดียวหรือเปล่าที่กลับมาตรงนี้น่าสนใจมากว่าในซีซั่นสองเนี่ยเขาจะขยายความยังไงเพราะว่าการที่เขากลับมาเนี่ยเพราะว่าซากศพเขายังอยู่ถูกไหมแต่ประเด็นเนี่ยยังมีศพอีกหลายๆศพที่ก็โดนเก็บกวาดไปแล้วไอ้ตรงเนี้ยคนพวกนี้จะกลับมาไหมตรงเนี้ยเราอยากรู้มากๆเลยในซีซั่นสองเนี่ยเขาจะขยายความยังไงเล่ายังไงให้สนุกจะตกม้าตายหรือเปล่าเพราะสเกลซีรีส์เนี่ยมันใหญ่มากคือถ้าเก็บไม่ดีนะมันอาจจะทำให้คนดูแบบเอ๊ะแล้วตรงนี้ล่ะเอ้าแล้วตรงนั้นล่ะคือเขาปูมาซะใหญ่มากเลยและมาหักแบบนี้เนี่ยเขาเนี่ยต้องเก็บให้ดีๆนะไม่งั้นเนี่ยเขาจะเอาคนดูไม่อยู่แน่แล้วก็หลังจากที่เราดูจบไปเนี่ยพูดจริงๆแล้วว่าสิ่งที่เราคาดหวังว่าซีรีส์จะเฉลยมันก็คือเหตุผลที่ปีศาจมาฆ่าคนมันเพราะอะไรวิธีการเลือกเหยื่อนั้นจะเป็นการสุ่มจริงๆหรือไม่ตรงนี้เนี่ยเรารอลุ้นมากให้ซีรีส์เฉลย แต่ก็กลับไม่เฉลยซึ่งมีโอกาสว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่เฉลยเลยก็เป็นได้เนื่องจากดูทรงแล้วเนี่ยบทเนี่ยมันดูจะให้มันเหมือนพวกภัยพิบัติอะไรประมาณนี้ซึ่งการเฉลยแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันเล่น play safe นะคือถ้าไม่เฉลยใน way นี้เนี่ยก็อาจจะมีแผลเต็มไปหมดอืมเขาก็เลยเลือกที่จะเฉลยในแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือว่า ซีซั่นสองเขาอาจจะเฉลยเลยว่าพระเจ้าอาจจะลงมาและอาจจะบอกว่าเพราะอะไรกันเขาถึงทำแบบนี้ก็เป็นได้เออมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนเราก็ไม่รู้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะที่เราเนี่ยก็ยังคงติดตามซีซั่นสองแน่นอนหวังว่ามันจะทำได้ดีกว่านี้มันมีแอบเสียดายอะที่หัวหน้าลัทธิตายไปตั้งแต่ตอนที่สามเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยมันน่าดูมากขึ้นเพราะหลังจากที่เขาตายไปเนี่ยเหมือนซีรีส์มันขาดอะไรไปจริงๆอะ ก็ความรู้สึกหลังจากที่เราดูเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ใครเนี่ยที่ดูมาแล้วรู้สึกยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะสนุกไหมไม่สนุกรู้สึกยังไงมุมไหนมองคิดเห็นอย่างไรกับส่วนไหนของเนื้อเรื่องเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด sub และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะเพราะทุกๆไลค์และทุกๆ sub เนี่ยมันเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยทำคลิปต่อไปจริงๆสำหรับวันนี้ Movie TwoTone ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย